แบบประเมิน สัมฤทธิ์ผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาตามตัวชี้วัด ตัวชี้วัดที่หนึ่ง ความสามารถในการอ่านเขียน ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาภาษาไทย โรงเรียนมีการประชุมให้ความรู้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการพัฒนาการอ่านเขียน ปฏิบัติโดยวิธีที่หลากหลาย และต่อเนื่อง มีการส่งเสริมสนับสนุนการนำความรู้สู่การปฏิบัติโดยวิธีการหลากหลายและต่อเนื่อง ผลการดำเนินงาน นักเรียนที่มีความสามารถในการอ่านและเรียนวิชาภาษาไทยเพิ่มขึ้น ตัวชี้วัดที่สอง ผลงานหรือรางวัลที่เกิดจากการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา โรงเรียนมีการประชุมจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี มีการดำเนินการตามแผนอย่างมีประสิทธิภาพ มีการเผยแพร่ผลงานหรือรางวัลที่ได้รับ ตัวชี้วัดที่สาม ผลการเรียนรู้เฉลี่ย ห้า กลุ่มสาระการเรียนรู้หลัก โรงเรียนมีการจัดทำแผนและปฏิบัติตามแผนพัฒนาคุณภาพ และยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน จัดทำข้อมูลคุณภาพและผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนเป็นรายบุคคล พัฒนาครู พัฒนานักเรียนด้วยกิจกรรมที่หลากหลายตามความเหมาะสม ตัวชี้วัดที่สี่ การบริหารงานงบประมาณและการระดมทรัพยากรจากภาคีเครือข่าย ภาคประชาชนสังคมมาใช้เพื่อประโยชน์ของการศึกษา สี่จุดหนึ่ง การบริหารงานงบประมาณ มีการจัดทำแผนปฏิบัติการและปฏิบัติตามแผนอย่างถูกต้อง การระดมทรัพยากรและการลงทุนเพื่อการศึกษา โรงเรียนมีการจัดทำโครงการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษาจากภาคีเครือข่าย ภาคประชาสังคมมาใช้เพื่อประโยชน์ทางการศึกษา ตัวชี้วัดที่ห้า การส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับการพัฒนาทางวิชาชีพ มีการจัดทำโครงการหรือกิจกรรมที่ส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาโดยวิธีการที่หลากหลาย สอดคล้องความต้องการความจำเป็น ตัวชี้วัดที่หก การบริหารงานตามหลักธรรมาภิบาล มีการบริหารงานตามหลักธรรมาภิบาลในการปฏิบัติงานตามระเบียบกฎหมายที่ทางราชการมีบทบาทหน้าที่ในการส่งเสริมสนับสนุนให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาประพฤติปฏิบัติตามระเบียบบริหารงานด้วยความโปร่งใสตรวจสอบได้ ตัวชี้วัดที่เจ็ด การมีส่วนร่วมของสถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชน โรงเรียนมีการประชุมวางแผนโครงการหรือกิจกรรมที่ปฏิบัติงานร่วมกับผู้ปกครองและชุมชนอย่างเป็นรูปธรรม โดยผู้บริหารสถานศึกษาเป็นผู้นำในการทำงานเชิงรุกร่วมกับชุมชนอย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ แปด อัตราการเกณฑ์เด็กเข้าเรียน หรือการรับนักเรียนตามแผนการรับนักเรียน โรงเรียนมีการปฏิบัติตามแผนอย่างจริงจัง ทำงานเชิงรุก ประชาสัมพันธ์การรับนักเรียน มีการติดตาม ประเมินผลและรายงานผล การรับนักเรียนอย่างเป็นระบบ มีโครงการส่งเสริม การพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประชุมผู้ปกครอง เยี่ยมบ้านนักเรียน แนะแนวเรียนต่อ ช่วยเหลือนักเรียนด้อยโอกาส นักเรียนพิเศษ และชุมชนสัมพันธ์ ตัวชี้วัดที่ เก้า อัตราการศึกษาต่อของนักเรียน โรงเรียนมีแผนงาน วางแผน และดำเนินงานอย่างเป็นระบบ มีการจัดกิจกรรม ให้ความรู้และสร้างแรงจูงใจในการศึกษาต่ออย่างหลากหลาย ตัวชี้วัดที่ สิบ ผลการดำเนินการตามนโยบาย กระทรวงศึกษาธิการ และหรือสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนมีการดำเนินงานตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ สพฐ ที่เกี่ยวข้องกับการบริหารสถานศึกษาโดยเฉพาะ หนึ่ง อ่านออกเขียนได้ สอง ทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สาม การบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็ก สี่ โรงเรียนคุณภาพชีวิตเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ห้า ดี แอล ที วี ดี แอล ไอ ที หก หลักสูตรต้านทุจริตศึกษา เจ็ด การพัฒนาครูให้มีสมรรถนะตามมาตรฐานวิชาชีพ และ แปด เขตก้าวหน้าเพื่อการพัฒนาการศึกษาอย่างยั่งยืน